แต่เรื่องตัวนางเพ่นเป็นน้องพี่น้องว่างานเนาะ ผู้อยู่ในถาดนาสิว่าแมนเพิ่นเทเซอร์นาสิแมนซุ่มอยู่กองสลากคนนี้ไปว่า เฮ็ดบาปพี่เฮ็ดบาปน้องครับออกมาได้จังไหนแปดหกสามมานี่แม่เนาะ ป้า ผู้ชายกำลังปีนเอาถาดออก เอาสุเป็นทหารสาวที่เดียวนี่ โอ้ยไม่ใช่กระเทยเนาะน้ำหมอลำนี่ก็ได้ พวกเจ้าจงฟังเรา รีบเอาธาตุไปเก็บแล้วก็เมียนให้ดีเข้าใจปะไป เอ้ยหลายหายหลายขาดพี่อายุน้องสองห้องพี่ยังบ่มีกระเทย อากาศเสียขอเสียงกระเทยบ้างเด้อ ยังนำมาหลอกมาหลอนกูอีกเยอะ โอ้ยเนาะ เอามาเป็นผู้ใหญ่บ้านกันมาเปิดงานเลย แล้วก็มาเป็นพระลุงพร้อม วันนี้เป็นนายอำเภอผู้นี้วันนี้ พ่อพี่พ่อน้องมาบริการพี่บริการน้องฮอดหมองฮอดที่อาผู้ใดมีธุระทางอำเภอมาหาข่อยเด้อเออแจ้งเกิดแจ้งตายหรือว่าผู้ใดแจ้งงานใหม่ๆว่าท่านได้จดทะเบียนสมรสเอามาข่อยติจดให้ อ่ะคุณมึงมีฮอดสมรสเท่าเทียมเด้พี่น้องผู้หญิงจดกับผู้หญิงก็ได้เด้ผู้ชายจดกับผู้ชายก็ได้เอาฝ่าบ้าเด้อผู้ใดอยาก จดทะเบียนสมรสว่ามีธุระทางอำเภอ ว่า เอาเอาเจ้าหน้าที่อยุ่ใส่มาเอาหมูกี้ลงไปให้ด้วยเนี่ย
โอ้ย มูกี้อยุใส่เดี๋ยวนี้
ไม่ยั้งสนา
ฮะคนสวยค่ะ
แม่มึงนี่มาขึ้นทะเบียนเอาเงินผู้เฒ่าที่ย่าย
ว้ายบอเมน
ไม่ยั้งสนะ
จะมาทวงพุ่นทวงพี่ไรทอ
ไม่ยั้ง
จำหนูบ่ได้บอกคะ
ไปเดี๋ยวนี้
เอา แม่บ้านค่ะ
แม่บ้านอยู่ใส่
เอา แม่บ้านในอำเภอนี่ดิ
ว้ายว่าไป
เอาอีหลีตัว เซ็กซี่วะคะ
โอ้ย
หนาวนี้ ที่ลมหนาวที่อำเภอหนองสองห้องค่ะ
โอ้ยบ้านเพิ่นสิแรงล่ะเฮ้อ
มันบ่แรงดอกสุดอีหา
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่คือภาษาเฮ็ดเซ็กซี่ซื่อๆเฮ็ดว่าเป็นเบิ่งเอี้ยเสียได้เบิ่งอาจารย์อ๋องขอดนตรีนะจ้า
เอาดิ
เนี่ยเฮ็ดคือใหญ่เด็กจังสิได้กินผู้ชายอันใดผู้ชายแล้วก็พูดหลังโรงพยาบาลพูด
แม่มึงเอ้ยเป็นไรก็กูอีก แม่นอย่างเนาะค่ะโอ๊ย จ้า ขอบคุณค่ะ ฮะ มือกลอง อาจารย์อองนะบอกฝากงูก็ได้ค่ะอ่ะลงมาอาจารย์มาลงมาลงมาให้มันแล้วมันทัว
โอ้โหไม่เฮ็ดข่อยหนาลาแต่ว่าสามคนไอ้ข่อยว่าให้ข่อยผู้เดียวว่าดีไหมเนาะ
เย่พอติให้อยู่ ปุ้ย ป้าดอาจารย์ลืมเบิง
เออ
สีเสียไหนแหม
ไม่หยัง
สีแดงด้วย
ก็ธรรมดาแหละเนาะคนกำลังมีความรักเนาะเฮ้อ
อุ้ยมีคนรูปหัวใจ
เออขนาดหัวนมก็ยังสีชมพูเด้
ป้า ด
เสียให้กำลังเสียให้ธรรมดาได้เสียให้บูทูนผู้นี้นี่
เอาคือว่าเสียในบูทูน
เอาอีหามึงก็ไล่สายเด้เนาะ
ป้า ด สอดอ่ะในอำเภอ
เออ
จะถอดเด้อ
ว่าถอดว่าได้ดอกว่าสักจะเทียกูขั้น
คือบอสา
มันเหมือนจังสันนิเทศ
จังใด
มันมันมันแพ้บริษัทมันผลไม่มีเวลา มันยังมีเวลากูผลว่าซักสิเนี่ย
โอ้ อุ้ยในอำเภอ
เออ
หนูให้โอกาสกลับใจ
ครับใจแบบไหนคะ
ดูนะคะ
ดูแนวไหน
ยั่วปะคะในอำเภอ
เอาสมกับเพิ่นเป็นแม่บ้านนี่ดีตัวเนาะ ไปใส่มาใส่กับพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดไว้สมองสมบัติอร่อย ใส่เบิ่งดู
ไม่เนี่ย ฮะ
โอ้
เออ
มีหอดลูกเหม็นผลต้นนี่แหม่
ฮะ อะ
เอา ด้ามไม่ถูเพิ่นยังไงมาเสียงไว้ในแต่นี่แหม่
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่ยืมบ่เนี่ย
อันนี้มันไม่ได้ไม่ถูกเพื่อนนะเพื่อน
ไม่หยัง
อันนี้มันไม่ได้ไม่ถูกเพื่อน
ไม่หยังสนะ
ค่อยกู
โอ้ย
กะสิจับพูดจับพู กะสิบี้บี้เอาคักๆเนาะ
ไปเจ็ดนาทีของเจ้าของ
โอ้ยฟ้าอะไรทำมาได้มาสองโมงดอกฟ้าอะไรทอ
เออหานี่นั่น
ซอยหนูนะคะ
ไป
ไม่หยังล่ะ
เอ้ย ทำไมรุ่นน้องสองห้องก็ได้มาแต่ย่านกระดอกกระเดียเถอะ
เขาตีเจ้าที่
บอจ้า
เขาขาเจ้าที่
บอได้ค่ะ
ข่มขืนที่
เฮ้อ
เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นสินะ
ฉันมาแต่หลังตึกผู้ใดไปขี่ไว้นั่น
เดี๋ยว
บ่เป็นก้อนน้อยสมัยก้อนทับแขน จะขี่คนเบิ่งหรือขี่มาลาเบิ่ง
เอาดมเบิ่งก็ฮู้จักแต่ว่าขี่ผู้ใดแม่
ดมเบิ่งตี
เออ
เอาบ่บอกนะ
อุ้ยน่ะ ขี่ไหมล่ะ
ขี่หมอลำ
คือว่าขี่หมอลำ
มันได้กินตำมะฮุงกันเลย ในอำเภออยู่บ่จ้า
อ่ะอ่ะนี่หลานในอำเภอ
ฮะ
นี่หลานในอำเภอ
ในอำเภอมาผู้น้อยจะเกิดนาเลี้ยงตี
บ่ค่อยพ่อหัวหัวอาหารปานใด
ตีค่ะ
ครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ เอา พอแล้วก็ให้บาทนี่
มาป่ากันกับผัว
พากันกับผัว
อาจารย์
เป็นอย่างที่ได้ปากัน
ตีกันแล้ว
ตีเรื่องไหนเลยเดี๋ยวนี้
ค่อยไหวแล้วสี่มาคืนนี่
คือว่าเหตุหน้าที่ของเจ้าของ
โอ้แต่หนาวมากเพราะท่านได้ถือน้ำเพราะเทียอยู่
มันเป็นจังไหนก่อนเรื่องเล่าบอกสู่ฟังอาคารคนกันน่ะ มันเป็นจะเลี้ยงส่วนกันเนาะบาทนี่เนาะ มันเป็นจังไหนอีกก่อน
อะไรกันมานี่นี่กัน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 
โอ้ แล้วจากนี้ก็จะเกิดไปนอนอยู่โรงพยาบาลเอาคนเตียง
อ่ะ ถ้าก้อยมาได้มาจากสา
โอ้
ว่าจากไหน
ยในอำเภอก็ได้ ฟังบ่หูเรื่องเบิ้งฉันจะฟังเอง ว่าจังไหนเนาะค่ะ
ถ้าอยากกินกาแฟ
อยากกินกาแฟจะซื้อกะไห้เนาะนั่งทาอยู่นี่เดี๋ยวสิว่ามาสู้กิน
อันโทษเถอะค่ะ
ครับ
อยู่อำเภอก็เลี้ยงหมาตี
ใส่
นี่เดี๋ยวตัวดำๆนี่เดี๋ยว
เอ้ามันบ่แม่น
พ่อแม่นหมา
ผู้ใดสนะ
แม่บ้านเท่านี้
แม่บ้าน
ค่ะ
เออ
ป้าดแม่บ้านจะได้มาคุยไงแท้
ใส่
อุ้ยตายตาย บุย แล้วมีหน้าที่เฮ็ดหยังค่ะ
ทำความสะอาด
ทำความสะอาด
เออ
บอกว่าไม่ได้เฮ็ดหยังคือยางดูแต่สู
ว่าไปรับตีบ
มันน้องสองห้องคือที่ไม่มึงเราผู้ให้กับมูยี่นี่
ว้าย
เวลาเข้าตลาดไม่รถจอดหับบ่
เอา
บุยสีตาม
สวยปะคะ
ผู้ใหญ่ว่างามทะลุนนี่ กูขุดพ่อกูก็เสียมซับทิมเด้
โอ้
อย่างกายละก๋วยเตี๋ยวหม้อน้ำซุปว่าบูดพุนติรุ่นนี่
ย นั่นแหละก็ได้ตีคน
อันนังใสจ้า
อันนางถาอยู่นี่เด้อนางถา
ดีค่ะ
มาแตะเสาตะเซี่ยวนะยายเจ้าเนาะ
เอาย่านบ่ได้คิวเนาะ
เออดีไรดีไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ป่วยด้วยค่ะ
เพิ่นเพิ่นรับเพิ่นรับแล้ว
บ้านเมยมาไหมคะ บ้านเมยอยู่ไหนขอเสียงหน่อยค่ะ
โอ้นี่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 
หาดูแต่งานฟรีเดี๋ยวบ้านเจ้าของไม่จ้างสักที หมอลำไกลแค่ไหนก็ไป <laughs> เฮ้ยอากาศเย็นแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ครับ อาป้าเราป้าก็แจ้งตัวเซ็กซี่แต่ว่า
เซ็กซี่ไหนคะหนาวแล้วใส่เสื้อแขนยาวเลยนะนี่
โอ้ย
จำคอเลยนะคะ
โอ้
ขายาวด้วย
โอ้ย ป้า อุ้ยเดี๋ยวบางคุณคือว่ามันคือเป็นตะขาแต่ว่า น้ำหนักหลายไปไหนเนาะนี่เนาะ
น้ำหนักสี่สิบห้าค่ะ
น้ำหนักโตนี่บ่
น้ำหนักหนีค่ะ
โอ้ยเป็นไฮเป็นขาดเลย
อ๋อ ถนนก็แคบคนก็เยอะจอดรถไกลปวดขามากเลยวันนี้
เอาเรื่องเหลียวเบื้องหน้า
ขา
มันคือลูกเครื่องแต่เจ้าแม่
นู้นนะคะ
ไม่ฮัด
ตาถึงมากเลยค่ะ
ลูกเครื่องเจ๊
ใช่ค่ะ
อ่าพูดฝรั่งเป็นไหม
เคยพูดนะคะ
ไอ้พูดถ้างั้นพูดออกมาเลย
พูดใส่ใครคะ
พูดใส่ผมนี่ไง
จะดีเหรอคะ
เอาดีสิแต่มันจะไม่ดีพูดฝรั่งเฉยๆน่ะ
แป๊บนึงนะคะ
ลองบอกกับเพิ่นเหมือนกัน อะไรไปต่างประเทศ
ขอโทษค่ะฝรั่งแก่
อ่ะพูดเลยครับอย่าชักช้าครับอย่าชักช้า
อะไรนะคะ
พูดเลยครับอย่าชักช้า วันวันนี้แม่นมากเกือบเข้าตา
พูดแอปเปิลด้วยไหมคะ
บ่ต้อง ว่าเป็นพูดแล้วนี่
หา
เขาหมายถึงว่าว่าวฝรั่งนะว่าวเป็นไหมว่าวฝรั่งนะ
ยังไม่เคยเบ้าฝรั่งค่ะเคยเบ้าแต่คนไทย
โอ้ย ตีเฮ็ดเพียงพูด
อากาศมันเย็นค่ะตอน
มาอย่างเนี่ย
มาถ่ายบัตรประชาชนค่ะ
ออกมาถ่ายแบบซาส้น
ใช่ค่ะ
อับคันสันไปนั่งถ่าเอาคิ้วอยู่ทางพุ่นเด้อ
นั่งไหนคะ
พูดทางพุ่น
นายอำเภอจะให้หนูไปนั่งกับหมาเหรอคะ
หมาใส่
นั่นไงขนหยุยๆน่ะ เจ้าของไม่ดูแลขนเป็นกระตังหมดแล้วน่ะ
วันนี้ คนที่เนี่ย
คนเหรอคะ
ครับ
คนอะไรเหมือนหมาหยุยเลย
อันว่าเสียเขาไปเบิ้ง
ขอนั่งด้วยหน่อยนะคะ
เต็ง เต็ง เต็ง
บ้า จะมาเรียกเต็งเต็งได้ไง มีแฟนแล้วค่ะ
ไม่ได้เรียกแบบแฟน
ฮะ
มึงนั่งเต็งกู
เบิ้งกันดีเดี๋ยวนี้
ขอโทษค่ะ เป็นอะไรคะ
ให้ค่ะ
เอามาค่ะให้อะไรคะ
ไม่ได้ให้อะไรร้องไห้ฮันนะ
เสียใจ
จ้า
หันหน้ามาคุยกันดีๆสิคะ ทำความรู้จักกันก่อนค่ะนายอำเภอ ย่าหนูค่ะ
ผู้จัดกันสิ
ใช่ค่ะ
เออดีแล้วว้ายแล้วตายแล้วต้องว้าย
เอาขึ้นทะเบียน
ยายโอ้ยอย่ามาตายไก่บ้านปะเนี่ยยายลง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 ว้าย
ขอกราบนมัสการ หลวงปู่พระพุทธไทยสงฆ์พระเจ้าค่ะนี่
ว่าได้มาจะพูดไทยสงฆ์
น่าใส่เจ้าค่ะ
มาแต่บ้านเมย
ไปยังกับอาจารย์กระเทียถึงว่าร่ำเป็นบุญเป็นงานได้อย่างนั้น อาศัยเบิ่งน้ำพื้นหน่อยสิ
เปิดซีดี
หลวงปู่โอ้
ย่าเอง
ย่า
ย่า
ย่า ย่ามาทำอะไรที่อำเภอคะ
ย่ามาจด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 
จดทะเบียนสมรสเหรอคะ
จดทะเบียนยากับผัวมึง
ผัวป่าแล้วเนี่ย
ย่านี่ป้าผัว
โอ้ยเก่งอยู่
โอ้ยหนูจะเล่าอะไรให้ฟัง
เราอะไร
ย่า หนูว่าย่าใส่ชุดไม่ถูกทางนะ
ทำไม
ย่า ย่าลุกขึ้น มันไม่ถูกทางจริงๆนะ จริงจริง
เออจะถูกไม่ถูกไม่ต้องมาวุ่นวายกับกู
ไม่ถอดออกใส่ไหม ใส่ไหม
อุ้ยพี่น้องก็เลยจะเห็นบ็อกเซอร์บางเนี้ย
บ็อกเซอร์วัดเก่งนะคุณบอลเว้ย
มาเร็วๆสิวันไหนคิวแหลกเร็วๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคน ดนตรีงานนิ้วเหรอ จำดิฉันได้หรือเปล่าคะ
ไม่
ไม่ใช่เลยเดี๋ยวนี้บ่เคยเบิ่งโทรทัศน์ที่หมู่เจ้า คนดังกระดอเราออกโทรทัศน์ประจำจื้อหน้าไว้เด้อนี่แหละลีหน้าจังน่ะ
บอกเพื่อนไป
ว้า คงละคง
คนละคนค่ะ
เจ้
ตุ๊บตับค่ะ
เออ
โอ้ยหนีแน่ๆกวนสมาธิวะ แล้วจะเริ่มคำเบา
มันต้องมีแหละบ้านใดบ้านหนึ่งมันต้องมีผู้หนึ่งแหละ
ไม่ต้อง บ่ต้องไปซาเรา
เออ
เออ
โอ้ยแกล้งเถอะ
เรียกว่า
ตกมาปีนี้มีผัวแล้วค่ะ
ตัวแล้ว
มีผัวเป็นเท่าแก่ค่ะ
เออ
ปาดคือสิรวยเนาะ
ไม่ได้รวยค่ะ
แบบไรสนะ
ทั้งเท่าทั้งแก่เลยค่ะ
ว้าย ขายหน้าขายตา
โอ้ยผู้เดียวกับพ่อแห้งแล้วมาอีกสองคนแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีซีมีหามา
พี่
ครับ
พี่
ครับ
ขยับรถให้หน่อยค่ะ
เอ่อขั้นไหนครับ
คันหีค่ะ
ทั้งหีบ่ต้องไปโซ่เขาปานนาง
เขาบอกว่าคันไหนเนาะ
<laughs> มาเดี๋ยวสียุยยุยให้แม่
คนหลวงคนไหนจะมายุ่ยอะไร
พี่คะ
คะ
เมื่อกี้หนูเดินผ่านมาเห็นรถพี่ยางแบนด้วยค่ะ
ล้อไหนคะ
ล้อเล่นค่ะ
จะโอ้ย
อย่าไปแกล้งเขา
อยากก็ดูสิคะ
ดูอะไร
ฝรั่งพาหมามาเที่ยวงานงิ้วค่ะ
หมาน่ารักมาใส่ชุดลาตรีด้วย
เต ง
อะไร
มันว่าใครเป็นหมา
ว่าตัวเองมั้ง
ว่าฉัน
ใช่
เขาว่าหยังก็สิเป็นอันนั้นเว้ย
สวบคอแม่งเลย
ใจเย็นที่รักวันนี้เป็นวันมงคลของเราวันจดทะเบียนสมรส
ใจเย็นๆนะกูเด้อ เด้ง
อะไร
จดทะเบียนสมรสเสร็จแต่จะทำอะไรต่อป้า
อุ้ยพอดีบัตรเขาจะหมดอายุเขาจะถ่ายบัตรใหม่
จะถ่ายบัตรไหม
เออ
ว้ายไม่ต้องถ่ายหรอกเสียเวลา
ทำไมล่ะที่รัก
สักพักเต็งก็หมดอายุก่อนบัตร
ว้ามาทั้งตายไงเป็นนัง
ช่างมาตายแต่กี้ในชาปนกิจมามาเอาเงินเร็วๆไม่ได้เรียกเอาหรอกกูลงไปก่อนเผื่อได้
ย่าทุกคนค่ะ
คอนวอยคอนวอย
เฉพาะเราหนีเฮีย
เอาเหรอ
เอาไหนบอกว่าย่าทำไมมาอีเหี้ยงั้น
ชื่อเล่นแกค่ะ อ๋อบ้านทีบีบีขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณบ้านที่บีบีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หลังสองห้องเขาดูอะไรกันเนี่ย
ขอบคุณอะไรครับ
ทำไม
นั่งดูมันได้ทีวีใหม่เลย
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เขาก็ดูไว้แหละ
ครับ
เออ
ดึกมาอีกสักหน่อยก็ไม่ได้ดู
ทำไมอ่ะ
ทำไม
หอบสาดวิ่งสิคะคนตีกันค่ะ
ว้าย
น้องสอง
ปกติไม่ตีนะคะ
ผู้ชี้กูนี่
ว้าย
น้องสองห้องไม่ตีกันก็น้องสองห้องปลอมท่านเร็ว ปีนั้นมาขวดว่อนเลยนะ อาขอบคุณบ้านทอปีบีอย่างเป็นทางการแล้วกันนะคะขอให้โชคดีในวันปีใหม่แล้วกันสามสี่
ครับ ครับ
เอ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กว่าจะได้เงินลำบากลำบนเหลือเกินกู
มามามา กูอยากให้แม่กูมาเห็นนี่ สวัสดีค่ะนายอำเภอ
ครับสวัสดีครับ
อ้าว อีนี่ตาอุดตาอยากมาจากไหนนี่
อะไร
ทำไมเอาแห่มาทำชุดนี่
ชุดกันหนาว
โอ้ยกันหนาวมันจะกันอะไรได้นี่ เป็นหูจองปองแจงแปงอยู่ แห่มันตายใหญ่เนาะ
เป็นหยังล่ะ
ปลาคอหน่อยก็รอดได้
อย่ามาจิ้ม
ทำไม
อีกสักครู่มันจะไม่เป็นปลาขอน้อยแล้วนะ
จะเป็นปลาอะไร
ปลาโด
โอ้ตาย อีนั่นเป็นอะไรนั่น
เป็นเจ้ามือเลขค่ะ
ว้าย
กูไม่ได้ถามถึงตำแหน่งหน้าที่การงาน
ฮะ
กูถามว่ามันเป็นอะไรทำไมถึง
สงสัยแป้นหนีบหีมั้งคะ
โอ้ยบึกหนาสาวโหดไปนั่งยังไงให้แป้นหนีบหี
มันกล่องใหญ่ไง
มานี่กูจะไกลเกลี่ยเอง
ตามดู
พี่คะฮะ อ่ะโทษจ้าหนูหาว
มันเป็นตะเนาในแท้ อาบน้ำบ่ละบางแรง เป็น
ห้องน้ำไกล
<laughs> เป็นอย่างพี่ก็ได้มาอำเภอ
มาป่ากันกับผัว
ปลากับผัว
อย่า
โอ้ยอย่าไปซีเรียสปานนั้นเลย
ว่าที่เรียกจากไหนผัวไม่ได้หายาก
เอาผู้บ่าวหนองสองห้องบืนว่าอยาก
มึงถามเขาดูหนาจากที่เขาจีเซิ่งกูบอก นอนน้ำกูถือว่าซ้ำคมคืนโสบปิดติด
อุ้ยจากเราห้าพุทธมาของแปลก
กะทิแบกพ่อ
<laughs> ไม่ยินดีกับข่อยนี้
ยินดีเรื่องอย่าง
อ้าวข่อยมาจดทะเบียนสมรสก็ได้ผัวใหม่ได้มั้นี่
มาดีกระดอกกระเดียแต่โตได้ผัวจังหวัดอย่าง
ผัวข่อยเป็นคนโคราช
ใครอยู่คนละจังหวัดกับเอื้อย
ผัวเจ้าอยู่จังหวัดใด
นครราชสีมาพุ่น
แต่ว่าเดียวกันด้วยนะ
ที่
เออ
จังหวัดเดียวกัน
ผัวตัวเป็นคนอำเภอยัง
อำเภอไกลสิแจ้ง
ใครอยู่คนละอำเภอกับยาย
ผัวเจ้าอยู่อำเภอไหน
เสิงสางพุ่นนะ
อำเภอเดียวกันดีอีก
ที่
เออ
อำเภอเดียวกัน
อย่ามาสั่นมาสี่ต่อ
จ้า
ผัวโตเป็นตะลูปล้อผมดกปกไหลเนาะสิว่าคือดารานี่ติ
อัน บ่ถือจักคอ
แน่
ทั้งบลอทั้งผมมีแต่งอนต่อ
เอามาที่ยั่งหน่อยแท้
มันยั่งหน่อยๆนึงดิ
ใครอยู่บ่คือผัวใหญ่
ผัวเจ้าเป็นยังไง
หมองกลางบ่ยั่งเลยถือไฟแห่งเหลี่ยม
<laughs> ลาดนั่นน่ะ
เออ
เฮ้ยจะถามเนี่ยพี่
มาให้กระถามรถนอน
อัน ผัวเจ้านี่กุยบ่
โอ้ยนอนน้ำบะมันหมาเขี่ยขี่พุ่นละ
โอ้ยผัวน้องบ่กุยเด้อ
อุ้ยมาดีแต่เป็นจังได
ข้าว
นั่นก็ผัวกูบนต้นนั่น
ข้าวเลย
ดี
อืมผัวเจ้าซื้อมาจากไหน
เนี่ยอย่าเบาเธอเบาซื้อมันมาบ่ได้อย่าที่ไหนก็ยัง
โอ้ยบอกโลดเห็นกันที่ได้ทักทาย
เบาโรตี
เออ
ไอ้เหี้ยวิน
เอาคำนำหนาคือมาจังสัตว์
บ้านเมี่ยงเพิ่นใส่นางใส่นายเมิด
เออ
มันหยดใหญ่มันเลยใส่ไอ้เหี้ย
ผัวข่อยแหงยศไงก็หันข่อยยังบ้าน
โอ้ยใส่มาจังไหน
ไอสัตว์วิน
อีเป็ดไง
ซื้อมายังไงก็บอกดีๆดู
ซื้อพี่วิน
ฮะ
ซื้อวินก็ยังวะ
ไม่ มาซื้อคือผัวกูแท้ นามสกุลยัง
วินหัวล้าน
แมนเลยโตตอนมาเลย อันวินหัวล้านนั้นซื้อผัวโอ้ เอามาฟงไก่แท้
เก็บโต๊ะคือหัวไหมค่ะ
พี่หวี
อะไร
ฉันเจอเมียเก่าพี่ด้วย
โอ้ยหน้าโยดนั่นเหรอ
โอ้โหปู ปูพาเมียน้อยมาเหรอ
ถูกต้อง
ไหนบอกว่านอกจากย่าแล้วปู่จะซี่หนูคนเดียวไงคะ
อ้าวอีนี่ก็เมียเหรอนี่
ใช่
อ้วนๆอย่างนี้มึงซี่ลงยังไงนี่
เขามีคติประจำใจ
คติอะไร
ดินดีคือดินล้วน ผู้หญิงอ้วนคือผู้หญิงหีใหญ่ค่ะ
อ่า
มึงเอาซะคนอ้วนสะดุ้งเลย
ผู้หญิงอ้วนคือผู้หญิงน่ารัก
ผู้หญิงอ้วนคือผู้หญิงน่ารักค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสำนวนนี้คุณคุณ
ไม่คุ้นได้ไงเมียมึงเป็นคนโพสต์
อ่า
อะไรเพื่อค่ะถึงเวลาเปิดทำการแล้ว
อ่าอ่าอ่าคิวแรกครับคิวแรกเชิญคิวแรกครับ
คิวแรกเลยค่ะ
หนูค่ะ
เอา
เจ้าคิวแรกเจ้
สองค่ะ
เอา